ขนมจีน นี่น้ำยากะทิ น้ำยาป่า ทุกคนขอเดี๋ยว อ่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออัตตะกร้าลงแป๊บหนึ่ง ขอกินข้าวก่อน ขออัตตะกร้าลงขอกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวช่อง เดี๋ยวไอ้นี่มันนี่
มีผักด้วย
อืม
ก็ทำดีนะ
ไม่ขนมจีนที่เนี่ยต้องมีผักอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่มีอันนี้อันนี้เรียกอะไรหยวกกล้วยนะ
เออ ใช่ กล้วยกินกับขนมจีน อืม ขนมจีนปลายนา ขนมจีนปลายนาเบาๆ ถ่ายรูปเบาๆ ขนมจีนปลายนาค่ะ <laughs> กับส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมอันนั้น
อืมสวย
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สายโซเชียลก็จะต้องถ่ายรูปนิดนึง เป็นธรรมดาของอินฟู ขอถ่ายรูปนิดนึง ไม่ถ่ายแล้วมันกินไม่อร่อย แป๊บหนึ่งนะคะ โอ๊ย ต้องลุกถ่าย อีเหี้ย อามายามาก อึ๊บ ไปบอกเขาว่าเอาน้ำหน่อยสิครับ
อืมใช่ใช่
น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่า
น้ำแปลก เอาน้ำแปลก
ขนมจีนปลายนา มึงเหมือนหิวเนาะ มึงหิวเหรอ <laughs> ไอ้ตาหิว โอ้ย
เอา
ไอ้มึงสั่งน้ำยาอะไร
กะทิ
เหรอ ขนมจีน ขนม ทุกคนมาเริ่ม ขนมจีนกะทิค่ะ กับน้ำยาป่า อันนี้เป็นขนมจีนกะทิ ดิฉันก็ว่าดิฉันอยากขายขนมจีนเหมือนกันนะ ขายแค่ขนมจีนอย่างเดียวพอ ขนมจีนกับส้มตำ
อืม
อุ้ยน่ากินมาก อันนี้เป็น
ทอดมันปลาอินทรี
ทอดมันปลากาอ๋อ ทอดมันปลาอินทรี
อ๋อ ข้าวกะเพรา
ทอดมันปลาอินทรีน่ากินมาก
อืม มันก็มีไก่ก็ไม่
ขนมจีนต้องมีใส่ถั่วงอก ผักกาดดอง
อืม
แล้วก็แตงกวา ถูกต้อง ถูกต้องตามระบบ ทุกอย่างถูกต้อง แล้วก็ราดน้ำยากะทิลงไป บรรยากาศแบบร่มรื่น ร่มรื่น อืม นี่แหละที่ต้องการ ชื่อร้านขนมจีนปลายนาค่ะ ชื่อร้านขนมจีนปลายนา อยู่ตรงหนองบัวค่ะ หนองบัว จันทบุรี ไม่รู้ไงนึกอยากกินขนมจีนวันนี้ แล้วก็ search ในอันนี้ แล้วก็ search ใน TikTok มันขึ้น ใส่หยวกกล้วยด้วย ใส่หยวกกล้วย นี่ขนมจีนแบบโบราณเลยนะเนี่ย มีหยวกกล้วยด้วย สั่งขนมจีน สั่งส้มตำ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะคะ ทอดมัน ทอดมันปลาอินทรี นี่ทอดมันค่ะ ทอดมันปลาอินทรี ร้อนๆ อืม อร่อย ให้ขนมจีนหลายลูกอยู่ เลือกน้ำยาได้กี่บาทนะ เจ็ดสิบเหรอ มันคิดเท่าไหร่วะ
สามอย่าง
สองอย่างเท่าไหร่
สองอย่างเจ็ดสิบเก้า
สองอย่างเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะทุกคน
สาม สามอย่างร้อยยี่สิบเก้า
เลือกน้ำยาได้
แต่เขาให้ขนมจีนมาเยอะ
อืมอร่อย อร่อย นึกอยากกินขนมจีนยังไงก็ไม่รู้ ขนมจีนค่ะ หิววะหาข้าวกินเลยไปเจ๊ ไป ดิฉันก็ แบกท้องมาที่นี่แล้วล่ะ หิวตั้งแต่ หิวตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว อุดหนุนคนจันทร์ค่ะ ไปทั่วเลยดิฉันตอนเนี้ย ถ้าแม่ไม่อยู่บ้านก็ ไปทั่วเลย ลองดูร้านไหนมันขึ้นในตอตอดิฉันแบบ ดิฉันมาชิมละ หลายร้านก็โอเคแต่บางร้านก็ไม่ผ่านนะพูดตรงๆ แต่เราจะไม่บอกว่าร้านไหน บางร้านก็อร่อยแต่บางร้านก็ ครั้งเดียว แต่ส่วนใหญ่อะดิฉันจะชอบมาร้านแบบนี้อยู่แล้ว คืออย่างน้อยก็เอาบรรยากาศไว้ก่อน อาหารไม่เป็นไร ขอบรรยากาศแบบชิลๆชอบชอบร้านอาหารแบบบรรยากาศชิลๆ เพราะว่าปกติเราเข้าร้านอาหารแต่ห้องแอร์อยู่แล้วไง ชอบแบบ ชอบแบบ เสพธรรมชาติ
แต่ร้านที่จันทบุรีดูมี story ทุกร้านเลยนะ
ใช่
อาจารย์พาไป
มีเรื่องเล่า มีที่มา
สวนมังคุดเอ่ย ในป่าในเขาเอ่ย
ลองดูน้ำยาป่าสิ น้ำฝนไป น้ำฝนมา ร้านขนมจีนปลายนาลูก
ลงลงรูปให้พี่ฝนดู
ชินารินมาเร็วตามมา เนี่ยมา survey ให้ก่อนแล้วเนี่ย ขนมจีนสายขนมจีนต้องมาร้านนี้ เหมือนนั่งอยู่ปลายนาเลยลูก อืมอร่อย อร่อย <laughs> น้ำฝนมาเร็ว ลุย ดิฉันเป็นคนกินอะไรอร่อยอยู่แล้วครับต่อให้ไม่อร่อยดิฉันก็สามารถกินให้อร่อยได้ เพราะเราเสียเงินไปแล้ว กินเพื่ออยู่อย่าไปคิดเยอะ เมืองไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดแล้ว ของกิน ของกินไม่ขาด มีแต่ของอร่อย อาหารมีแต่อาหารอร่อย เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ อาหารการกินเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว เมืองไทย อืม อันนี้ทอดมันปลาอินทรี อร่อยค่ะ สวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านค่ะ แต่เหมือนข้างหน้าก็มีร้านอีกร้านหนึ่ง
อืมกะเพราอร่อย
ผลกระแสจบยังทุกคน ผลกระแสจบหรือยังคะ ผลกระแสจบหรือยัง
ยังไลฟ์อยู่เลยนะจ๊ะ
ยังเหรอ
อืม
ชอบอาจารย์ตินอ่ะ แกเก่งอ่ะ ชอบอาจารย์ติน
เขาก็เขาก็ไล่ด้วยนะเขาปราบผีนะ แต่ไม่รู้เขาทำยังไงแต่เขาอาจจะแบบไปคุยไปอะไรเงี้ยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่นะจะแบบเวลาไปคุยกับผีว่าเออไปเลยอย่าไปอยู่ที่นี่เลย พยายามจะเอาเงินยัดมือให้อาจารย์การงานของเราเราทำได้ แล้วก็เขายังไงครับ เขาเกิดทางไงโอ้ขอบคุณมากเลย ใช้ได้เลยเนี่ย พอเวลาพอเวลาเราขายของอย่างเงี้ยเราขายของเราเรารู้สึกว่าเราสบายใจกับการที่เราของเอาเอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ในความสุจริตสัมมาอาชีพเนาะเราทำแต่เวลามันไปเปิดรับบริจาคปุ๊บเนี่ยแล้วเอามาใช้ในกิจการงานส่วนตัวเนี่ยอันเนี้ยปัญหามันจะเกิดเยอะมากเวลาปัญหามันเกิดเยอะเรารู้สึกว่ามันไม่มันไม่บริสุทธิ์มันไม่เช็คตัวเองอาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเราไปสอนธรรมะแล้วรับเงินเข้ามาส่วนตัวอ่ะเดี๋ยวปัญหาก็จะกลับมาเกิดแบบเนี้ยก็เลยก็เลยว่า
อืมพี่หนุ่มเขาขยี้อยู่แล้ว
ในส่วนของกรณีที่เขาให้อาจารย์โดยเสน่หาไอ้
พี่หนุ่มเขาสายขยี้อยู่แล้ว
แต่รับได้ ได้ การกังวลใจอะไร
ใครก็ตามที่อยู่กับงานบุญอยู่กับวัดกับวา คุณต้องระมัดระวัง เงินไม่เข้าใครออกใคร เงินไม่เข้าใครออกใคร เงินเปลี่ยนสันดานคนได้ เงินเปลี่ยนนิสัยคนได้ อันนี้ดิฉันบอกเลยนะ เงินไม่เข้าใครออกใคร หลายคนน่ะ เริ่มต้นอาจจะเป็นคนจิตใจดี จิตใจดีนะ เป็นคนไม่ใช่คนเลวร้าย เป็นคนจิตใจดี พอไปอยู่กับเงิน ไปอยู่กับการบริจาค ไปอยู่กับเงิน เห็นเงินเยอะๆ <coughs> มันก็เกิดกิเลส ก็ดูพระสิ ดูพระสิ ใช่ไหม ขนาดพระศีลตั้งเท่าไหร่ สองร้อยกว่าข้อ พอเริ่มมีชื่อเสียง หรือไปอยู่วัดที่วัดดังๆ ญาติโยมเข้าวัดเยอะ ทำบุญเยอะ บริจาคเยอะ เสียพระหมดเลย พระก็
ครับครับ
หลายรูปก็ตายเพราะเงิน
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวรบกวนแจ้งข้อมูลรายละเอียดในไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะแคปให้ครับใช่ครับไลน์เบอร์นี้เลยครับเบอร์นี้เลยใช่ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ขอดูหน่อยนะครับคืออะไรครับอาจารย์ครับน้ำพริกน้ำพริกมันมีหลายน้ำพริกน้ำพริกมะม่วงอบแห้งมีสับปะรดอบแห้งอ๋อที่บอกอาจารย์ใช่เนี่ยของอาจารย์เองที่ทำมาอันนี้ก็เอามาให้เอามาให้ทุกคนเลยนะครับน้ำพริกครับอร่อยมะม่วงอบแห้งอยู่วิญญาณกูไม่ใช่นะจะยัดข้อหาให้กูตลอดนะ
ป้าชื่นบริจาคกับเขาไปกี่บาทอะป้า